รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ในวันนี้จะเป็นเรื่องที่เป็นความดีใจของคุณพ่อคุณแม่ ที่จะได้รู้ว่านิทานที่เป็นเรื่องราว นิทานไทยๆกลับมาใหม่ในลักษณะที่จะเล่าให้เด็กปฐมวัยฟังได้เป็นการเรียนรู้ที่เหมาะสม วันนี้มีนิทานชุดนี้ขึ้นมาแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการเลี้ยงดูลูกไทยได้อย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้น วันนี้ผู้ที่พูดรายการของเราคือคุณเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปผู้จัดการมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กค่ะ
นิทานไทยเป็นเรื่องเล่าขานผ่านชีวิตทุกยุคทุกสมัย แต่สมัยนี้เวลาที่เราจะหยิบนิทานมาเล่าให้กับเด็กๆฟัง หรือพ่อแม่หยิบนิทานมาเล่าให้กับลูกๆฟัง ก็จะเป็นนิทานต่างประเทศ มีภาษาที่ไม่คุ้นปาก วัฒนธรรมที่ไม่คุ้นชิน มีนิทานไทยหลายๆเรื่องนะคะที่เป็นนิทานไทยดีๆ อย่างเช่น นิทานเรื่องยายกับตา เป็นตัวอย่างของนิทานเราเรียกว่านิทาน ลูกโซ่ การเป็นนิทานลูกโซ่หมายถึงว่ามันจะมีต้นทางของคำที่เหมือนเหมือนกัน และส่งทอดไปเรื่อยๆ อย่างเช่นนิทานเรื่องยายกับตา มันจะเป็นนิทานลูกโซ่ เช่น ไปหาหนู หนูบอกว่าไม่ใช่กงการของข้า ไปหาแมว แมวก็บอกว่าไม่ใช่กงการของข้า ไปหาหมา หมาก็บอกว่าไม่ใช่กงการของข้า นิทานลูกโซ่อย่างนี้นะครับ เป็นกุศโลบายในการเขียนที่จะทำให้เด็กเรียนรู้ผ่านความจำของคำที่ซ้ำย้ำทวนซ้ำย้ำทวน เด็กๆจะมีอารมณ์ร่วมกับการฟังนิทานเรื่องนี้ได้อย่างง่ายมาก และสนุกมาก เพราะเด็กๆจะจำคำที่เป็นคำซ้ำอย่างนี้ พร้อมที่จะเล่าไปพร้อมกับแม่ตั้งแต่ในครั้งแรกที่พ่อแม่เล่าให้ฟัง จึงเป็นกุศโลบายที่พ่อแม่ควรจะหันกลับมาทบทวน ลองดูนะครับว่าชีวิตของเราผ่านการเล่าขานนิทานอย่างนี้ จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรบ้าง แล้วนำมาเล่าให้กับเด็กๆยุคใหม่ฟัง แล้วเราจะเห็นว่านิทานไทยไม่มียุคไม่มีสมัย แต่เป็นเรื่องที่ต้องสืบทอดต่อไป ให้สู่ทุกยุคทุกสมัยในอนาคตข้างหน้าครับ
เรียนแน่ใจว่าพอวิทยากรเล่าเรื่องนี้ไป คุณพ่อคุณแม่หลายคนก็อาจจะนึกถึงนิทานที่เคยได้ฟังมาตอนเด็กๆเหมือนกัน ลองเล่าในสำเนียงพื้นถิ่นของพวกเราเองก็น่าสนใจเหมือนกัน ทำให้เกิดความสนุกสนานและเกิดความรู้ว่าในพื้นที่ต่างๆภาษามีความแตกต่างกันได้อย่างไรบ้าง กลายเป็นความเด่นของตนเองที่มาจากพื้นถิ่นที่ไม่ใช่ภาษากลางเพียงอย่างเดียว พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง